ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็เป็นส่วนหนึ่งของทิดน้อย น้อย ก็วันนี้เป็นวันเปิดปฐมฤกษ์เลยนะครับเป็นรอบสื่อมวลชนนะครับที่ เอฟ เอฟ Cinema แห่งนี้นะครับแล้วก็อยากจะเรียนเชิญนะครับท่านอย่าพลาดนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้มันมีสาระและเหตุผลในเรื่องราวเก่าๆของ แม่นาคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีวัยรุ่นเต็มคาราเบลชาว TikTok Entertainment ด้วย
เย
อ้ยู่กับพวกเราทิดน้อยนะครับ และวันนี้นะครับ เราก็จะมาบอกให้ว่าแต่ละท่านเล่นเป็นอะไร
มีใครบ้างแนะนำหน่อย
ก็มีไอ้นี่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 นี่แล้วผมจุ๊บจิ๊บเชิญ
โอ้ ยที่ตัวเองเลยนะคุณคุณ
เออ
อ่ะ
ได้อ่ะให้หนูก่อน
อ่ะท่านแรกเลย
อ่า
สวัสดีครับผมตัวยี่กาน่าครับ
เฮ้ย
โอ้ยผมตัวยี่บาซูครับ
เฮ้ย
แล้วจะมีแขกครับ
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ขอโทษพี่อาร์ม
อ้ำอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเลย อ่ะลูกตัวแรกครับ แสดงเป็นอะไรฮะ
ครับผม แสดงเป็นคนขายขวาน
อ๋อ
ขี้เมาในเรื่อง เป็นคนขี้เมาเมาทั้งเรื่องเลย
โอ้โหไหนไหน
ก็อย่างผมอะไม่สับปะเหร่อว่าคนขี้เมา
อ๋อ ไหนไหนพี่เมาเดินไงในเรื่องอ่ะอ่า อ่า
เอ้ย
เออต้อง
เฮ้ยเจ๊เฮ้ยนี่ขวานไม่ฆ่าไอ้นางไม่ได้แล้วเว้ย
อ๋อ
เอ้ย
แล้วมีจะมากินกูไก่ไหม
ยังไม่หมดมือ
อ่ะคุณเล่นเป็นอะไรฮะ
ครับผมผมเป็นต่างชาติที่มาเที่ยวประเทศไทยครับผม
อ๋อเขาพูดว่าอะไร
ในเรื่องนั้น
มันพูดอะไร
เอาอะไรให้ผมแปลอย่ามาเร็วดิ
ผมพูดใหม่แล้วกัน อ่าผมพูดใหม่แล้วกัน
อามา
คุณเล่นแต่นี่ในกันนั้นนาที่ไหนก็ยองยองยองนี่กับประเทศไทย
อ๋อ เขาเขามาที่ประเทศไทยเขาเดินหยอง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 อ่ะ
แล้วรู้สึกยังไงครับมาเล่นเรื่องทิดน้อย
โอ้สุดยอดแล้วครับแต่หัวหน้าเนี่ยเขาก็ โกงเลยค่าตัวผมนะครับ
อ้าวเฮ้ยไอ้เกิดเรื่องแล้วฮะ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
การโกงค่าตัว
ใครใครก็
เอ้ ยใจเย็นมันไม่ใช่ค่าตัวที่ใจ
อ่ะค่าตัวอะไรอ่ะ
ไม่ตัวเขาหลอกผมให้ผมขี่จักรยานแล้วเขาก็จัง
อ๋อ
อ๋อในเรื่อง
อ๋อ
ในเรื่องเขาโดนโกง
ในเรื่องใน
บอก
ถ้าอยากรู้ก็ไปดู
เรื่อง
อ่า ต้องไปดูในหนังเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ก็ไปดูในหนังอะไม่ผมไม่เล่าหรอกได้แค่นี้ก็พอแล้ว
ไม่เล่าอะไรเมื่อกี้กูเห็นบอกขี่จักรยาน
ใช่จักรยานจะมีจักรยานหรือว่ามีรถเขาไม่รู้
เออแล้วมาเล่นอยู่ตอนเดียวนะ
ให้เขาไปดู
อ๋อคุณตุ้มไหมฮะ
ครับผม
แสดงอะไรฮะ
ผมเล่นเป็นลูกศิษย์พระพวงครับ
จริงไหมเนี่ย
เออไม่พูดเยอะไปดูในหนังดีกว่า
อ่า
แล้วจุ๊บจิ๊บได้ไปเลยครับ
ผมเล่นเป็นเป็น
ขอบคุณมากครับผม
เอ้
เฮ้ย
ยยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เล่นไปเลยฮะ
ผมเล่นเป็นนักเลงอยู่ในนั้นฮะ
อ๋อ
ของพี่เต๋าสมชาย
ชื่ออะไรในเรื่อง
ชื่ออึ่งอ่าง
อึ้งหรืออ่าง
ไปไปดูอันในหนังว่ะ ไม่รู้อึ่งอ่างไปดูในหนังเอา
เออเออ
กระโดดทั้งเรื่องเลยอึ่งอ่าง
เออ
เรื่องรับบทเป็นดวงนะอยากรู้ว่าดวงทำอะไรเข้าไปติดตามชมได้ครับภาพยนตร์ทิดน้อยครับ
โอ้ ลิศสีดวง
ใช่
ดวงเฉย
ดวง
ๆอยากสลับเป็นตัวไหน พระเอกเลยไหม
ไม่เอา
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ถ้าอนันดาสงนี้โอ้โหคิดสภาพดิ
อนันดาเคราแพะอ่ะ
โอ้ยไม่ได้หรอก
อ่ะคุณอยากเล่นเป็นบทอะไร
ผมเหรอ
อ่ะถ้าเลือกได้
ถ้าเลือกได้นะผมอยากเป็นตัวมันอ่ะ
ไอ้บ้า
ทำไมอ่ะ
มีตัวแบบนี้มีด้วยเหรอ
พูดง่ายมากเลย
พูดว่าไงในเรื่อง
สมการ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 แค่นี้เอง
อ่าแล้วเขาให้พูดอีกทีเหมือนเดิมไหม
เฮ้ย
ไม่เหมือนเดิมนะ
โอ้ยโถ่ไอ้ดำ
ดำพ่อมาสิ
โอ้ย
ไม่ได้ดำคนเดียวด้วยเหี้ย
โอ้ยนี่พ่อมึงไอ้เหี้ย
สองคนเลย
โดนหมด
มันมาแล้ว
สามแผลสามแผล
อ่ะ
แพ้ถ้าถ้า
แกอยากเป็นอะไร
ถ้าสลับบทได้อยากจะสลับบทเป็นเล่นเป็นตัวไหน
เอาต้องเล่นเป็นพี่อ้ำสิคะ
โอ้
โอ้ย
ไม่ไม่นั่งมือยาวไหม
ไม่ฮะ
มือยาวไหมไม่น่าอ่ะ
เก้าเมตรอยู่
ไม่
ไม่คือยาวไปเก้าเมตร
ไอ้มือ
มืออะไรวะ
มันยาวไปเก้าเมตร
อ๋อ
เออคือยาวมาก
อ๋อเก้าเมตรเก้านิ้ว
ผม ผมก็ได้ยินไปเก้านิ้ว
เก้าเมตร
ถ้าเลือกได้อยากเป็นอะไรในเรื่องฮะ
อยากยาวเก้านิ้ว
เออ
อยากเป็นอะไรในเรื่อง
อยากเป็นอะไรดิอยากเป็นทิดน้อย
โอ้
เอ้ย
อาพับนะพี่น้อยอาพับนะ
โอ้ยอภัพเรื่องอื่นแต่
ได้หนุนตักนะได้หนุนตัก
โอ้ยน่าดุนตักเลย
เอออภัพเรื่องอื่นแต่ไม่อภัพรักนี่
แล้วจิ๊บอะอยากถ้าเปลี่ยนได้เป็นอะไรในเรื่อง
ผมอยากเล่นเป็นตัวพี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบ
เออผมจะปั้มแพทนภาเฮ้ย
เฮ้ย
หยอกหยอกหยอก
โอ้ชอบชอบชอบเนี่ย
อ้าวโห เป็นเราเราจะเลือกใครระหว่างรักแท้กับรักแท้ๆคุณแขฮะ
เราจะเลือกรักแท้ๆค่ะ
อ่า
เพราะรักแท้ๆเป็นเสน่ห์เออดูจะพูดอะไร
เอาอีกทีเอาอีกที
ไม่ รักแท้ๆ
เป็น ถ้าเกิดว่าเป็นเราเราจะเลือกใครระหว่างรักแท้กับรักแท้แท้
จริงๆชอบรักแพงๆมากกว่าค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้เหรอ
แท้แท้ไม่มาแทงแทง
อ๋อเหรอก็อารักแท้ๆแล้วกัน
ครับ
ใช่เพราะทุกวันนี้ก็รักแท้ๆค่ะ
อ่าคือรักอะไรรถแท้แท้
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
รักผู้ชายรักแท้ๆค่ะ
อ่า
แค่คนที่ไม่ใช่ผัวนั่นเอง
เออจะดีแล้วเชียว
แล้วถั่วแล้วถั่ว
รู้ตัวครับ
อ่าถ้าพูดถึงความรักนะ
ครับ
ความจริงรักไหนที่บริสุทธิ์และเป็นรักที่จากใจจริงเนี่ยผมชอบรักนั้นอ่ะ
ครับ อ่า
อ่า
ก็เปรียบเสมือนรักแท้ๆ
ถูกต้อง
นี่แหละ
อ่าแล้วตกลงคุณคุณชอบรักแท้หรือชอบรักแร้
ไม่ชอบรักอะไรเอ้ยไม่ใช่รักอะไรที่ไหนผมชอบรักแท้เพราะว่ารักแท้ก็คือรักแต่ไม่ต้องแท้แท้
อ่า
เอาแท้คนเดียวตัวเดียวก็พอรักแท้อันนั้นธรรมชาติครับ
อันนี้แสดงว่าชอบรักแท้
อ่า รักแท้
ใช่
ไม่ชอบรักแท้แท้
เอาตกลงเอาไงกันได้ล่ะ
เอาเอาเอารักแท้แท้หรือว่าแท้
ผมชอบรักแท้แท้
ผมชอบรักแท้
เอาปล่อยเขาทะเลาะกันไปก่อนดีกว่าฮะมาที่คุณตุ้มเม้งบ้างครับระหว่างรักแท้กับรักแท้ๆคุณเลือกรักอะไรครับ
ผมโอ้ย
โอ้ย
ไอ้กิ๊บ
ไว้เลยโอ้
ยกกิ๊บ
เฮ้ย
ไม่หาหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเสียหรือเปล่า
เออ
นี่ของเขา
เป็นห่วงหัวมันนู่น
เป็นหัวหัวกูด้วยไอ้ดำ
นี
นี่เนี่ยเราทำพ่อชวนแพง
่ Amazing มากเลยอ่ะ
อ่า ระหว่างรักแท้กับรัก
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอะไร
แท้
เล่น
คือ Amazing
ไม่เล่นโบ๊ะบะโบ๊ะบะหนูแบบดูจอยมากกูชอบกูชอบ
ชอบเนี่ย
อย่าไปกลัวมัน
เออ
ชอบแท้แท้ฮะ
เราก็เล่นกับมัน
อ่า
เพราะมันเพราะมันเยอะกว่ารักแท้ไงเพราะมันแท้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 
อ่า
ไปดูในหนังดีกว่า
อ๋อ
ไม่มีปลอมไม่มี
อ่า
ไอ้แล้วรัก
ปลอม
เออ
ของแท้เลย
แท้ สรุปแล้วคุณจะเลือกรักแท้หรือรักแท้ๆไปดูและให้กำลังใจกับทิดน้อยด้วยนะครับ
ครับ
ขอเหตุผลหนึ่งเหตุผลนะครับทำไมเราต้องดูหนังทิดน้อยนี่ครับ
ครับทำไมต้องมาผมก่อนอ่ะ ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ตั้งหลักเลยอ่ะ
<laughs> หมอได้
เดี๋ยวผมว่าตอบแบบโอเคไปคนเดียวก่อนดิ
ไปคนอื่นก่อนได้ไหม คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวดิเดี๋ยวก่อนเอาเดี๋ยวนี้ได้
อ่ะทำไมถึงต้องดูหนังทิดน้อยครับคุณแข
เอาจริงแล้วบทแต่ละคนแต่ต้องบอกเลยโดยเฉพาะว่านักแสดงตัวหลักอย่างพี่อ้ำอย่างเงี้ยฮะในรอบเจ็ดปีที่กลับมานะฮะในวงการภาพยนตร์
อืม
แล้วก็เปลี่ยนบทบาทพี่แพงด้วยเพราะฉะนั้นอยากให้มาดูสนุกแน่นอน และเป็นหนังที่มาดูกันได้ทั้งครอบครัวเลย
โอ้โห นี่พูดดีเลยอ่ะ
เออ
เออแล้วคุณ
ดูดิ
แล้วมันจะพูดดีเหมือนเขาไหม
ทำไมถึงต้อง อะไรนะ
เขาจะพูดดีเหมือนเขาไหมฟังอยู่โอ้แล้วนั่งงงว่าคุณจะพูดอะไร
อ้าวงั้นคุณพูดก่อนเลย
ไม่เกี่ยว
เอา
หนึ่งเหตุผล
เอาเลย
ขอหนึ่งเหตุผลทำไมต้องดูหนังทิดน้อยฮะ
เหตุผลเนี่ยเพราะว่าออกมันมันบรรพบุรุษมาก่อนสมัยโบราณไทยไทยผมชอบแนวนั้นครับ
อ๋อชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบหนังบรรพบุรุษ
ไหนไหน
อ๋อคือเพราะ
มันดูบรรพโบราณไหมล่ะ
ไอ้ทิดน้อยเป็นบรรพบุรุษคุณ
ไม่บรรพบุรุษผมครับ
บ้านมึงมีอย่างนี้เหรอ
บ้านแอฟริกาก็มี
อ๋อมีเป็นชุดไทยอย่างนี้ด้วย
แต่เนี่ยโอ้เขาก็เข็นจักรยานขี่จักรยานก็มี
อืม
ผมก็เลยเอ้ยภาพภาพยนตร์นี่มันดูแบบว่าสุดยอดเลยผมชอบมากครับ
เออ เอาไปเป็นเหมือนบรรพบุรุษ
การแต่งตัวดูสิคุณเคยแต่งตัวแบบนี้ไหม
เออ
มันไม่ไม่มีครับคุณต้องลืมบ้านเกิดของตัวเองมึง
ไม่มี โอ้โห
เออ
ที่คุณอยู่ตรงไหน
ก็คุณไปขัดไปไปขวางความคิด
นี่แหละ ตรงนี้
เออ
นี่แหละ
เขาทำไมอ่ะ
ในเรื่องคุณแต่งแบบไหนคุณ
นี่แต่งตัวแบบนี้แหละครับ
ถ้าคุณไม่แต่งแบบนี้อ่ะ
แล้วเจ้บรรพบุรุษของแอฟริกาเป็น
เออบรรพบุรุษเขา
ครับแอคเจอมาวันนี้
บรรพบุรุษเขาโบราณ
แต่อย่างนี้
ไอ้ที่เฮ้ยนี่กระดูกพ่อมึงด้วยไง
ไอ้บ้านี่มาแต่บรรพบุรุษที่เขาตายไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
นี่หัวหน้าเผ่านี่รองหัวหน้าเผ่าเมียครอบครัวทั้งหมดแล้วก็ติดคอหมดแล้วนี่ดูดิ ไอ้บ้า
เอาละครับลูกถั่วแระครับหนึ่งเหตุผลครับทำไมต้องดูหนังทิดน้อยครับ
หนังเรื่องอื่นมันไม่เหมือนของทิดน้อย
อ่า
นี่แหละ
อ้าวหนังเรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ผมจะบอกให้มีแต่เสียงหัวเราะแต่ก็คลุกเคล้าไปด้วยคราบน้ำตาที่อยู่บนแก้มนี้
นี่
นะเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ครับมันสร้างสองบรรยากาศให้ท่านเนี่ย มันคุ้มค่าในการที่จะเสียตังค์และเข้ามาชมอ่ะนะไม่ต้องไปดูหนังดราม่าอย่างเดียวไม่ต้องไปดูหนังหัวเราะอย่างเดียว
ครับอ่า ใช่ครับ อ่า
ไม่ต้องไปดูหนังบู๊อะไรอย่างเดียวในเรื่องนี้มันมีทุกรส
อ่าครบรถ
มัด
ครบรสเลย
อ่านะครับ
รวม
ครบอารมณ์เนาะ
อ่ะ ทุกอารมณ์ว่า คุณเนี่ย
หลับทำไมเนี่ย
เหมือนคิดอะไรอยู่อ่ะ
เอามาที่คุณตุ้มเม้งครับหนึ่งเหตุผลครับทำไมต้องดูหนังทิดน้อยครับ
บอก มันครบรสจริงๆครบรสมากๆตลกฮาเศร้าเขาน้ำตา
เห็นไหม
อยู่ในหนังเรื่องนี้หมดครบ
เหมือนผมเลย
องค์ประกอบ
เขาพูดเมื่อกี้หมดแล้ว
ทำไมก๊อปปี้อ่ะ
เออ
ไปแล้วโว้ย
ทำไมมึงไม่ถามกูก่อนวะ ถ้ามึงถามกูก่อนเขาก็ก๊อปปี้กู
คัดเลยคัดมามานี่
ขอหนึ่งเหตุผลที่คุณ
เฮ้ย
เหตุผล
ไอ้ไอ้ที่
ตลกกันจัง
ไอ้ที่ยืนยืนนึกยืนนึก
อ่านึกอยู่ก็ปูให้ตลอดเลย
นั่นเลย
คุณแข
อ่ะ
อ้าวคุณไป
ไปแล้ว
แล้ว
อ่ะคุณดีกว่าหนึ่งเหตุผล
หนึ่งเหตุผลนี้อยากให้มาดูทิดน้อยนะครับเพราะว่าอยากจะให้ดูว่าความความเซ่อซ่าของทิดน้อยความซื่อของเขานะครับแล้วก็ความที่เขาตลกเนี่ยตลกได้ก็ร้องไห้เป็น
เออ
ไปให้กำลังใจทิดน้อยด้วย
ก็เหมือนกูนี่แหละเออ
เออ ก็พูดรวมๆกันแล้วไปได้ตรงเหตุผลนะอ่ะแล้วเจอกันนะครับกับทิดน้อย
ทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่งานกาล่าเปิดตัวภาพยนตร์ยิ่งใหญ่แห่งปีนะครับทิดน้อยนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาค้นหากันว่าความรักแท้ๆนี่เป็นอย่างไรนะครับตำนานความรักที่ยังไม่เคยมีใครเล่าที่ไหนทิดน้อยนะครับพวกเราทราบกันดีว่านักแสดงครับฟ้าเมืองไทยเลยนะครับผู้กำกับเราก็คือพี่เท่งเถิดเทิงนะครับเป็นนักแสดงเองกำกับเองเขาคิดพล็อตเรื่องเองด้วยที่สำคัญที่สุดนะครับเขาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้เองด้วยนะครับเขาอยากจะมาร้องให้ทุกคนฟังนะครับอยากเจอเขาแล้วหรือยังนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับพี่เท่งเถิดเทิง
ความรักของฉัน มันเป็นรักแท้ๆมีใครต้องอุ้ย อุ้ย
ตามหาอยู่ได้ กูนี่ไงล่ะ รักแท้
โอ้โห มานี่ดิ โอ้โห สภาพนี้เหรอรักแท้ๆเออ อีดวง
ว่า
มึงมาทำไม
เอาก็มาตามดูไง กูเนี่ยแหละรักแท้ๆของมึง นี่ขนาดมึงร้องเพลงเพราะขนาดเนี้ยเขายังไม่มาสนใจมึงเลยนะ
เออ สงสัยจะต้องเปลี่ยนใจแล้วว่ะ
<laughs> ได้อยู่เหรอ
อะไรนะ
ได้อยู่เหรอ
ได้ได้ได้เออ เดี๋ยวท่านจะได้รู้ว่าใคร รักแท้ๆเออ
อ่า นะครับเดี๋ยวดูกันว่ารักแท้ๆเป็นอย่างไรเสียงปรบมือให้พี่แขพี่เท่งด้วยนะคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
บั
บ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เออนี่เมื่อพี่เท่งครับ
ครับ
เมื่อสักครู่เพลงชื่อว่าอะไรครับ
รักเธอเสมอ
ทำไมถึงเรื่องเพลงนี้มาประกอบภาพยนตร์เรื่องทิดน้อยครับ
ชื่อเพลงมันก็บอกชัดเจนแล้วรักเธอเสมอ
ครับ อืม
แต่แล้วคำว่าเสมอมันก็ตลอดไปเลย
อืมน้อยเรื่องนี้พี่เท่งร้องประกอบภาพยนตร์เองพล็อตเรื่องคิดเองกำกับเองแสดงเอง ไม่คิดจะแบ่งใครเลยเหรอฮะ
ร้อนเงิน
ร้อนเงินนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โจอีกาน่า พี่ตุ้มเม้งเถิดเทิงนะครับพี่โง่เฮงและพี่จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มสามคนเลยนะครับ เล่นสามวิด้วยเพียงพอแล้วคุณออกัสครับ สุดหล่อของเรานะครับ อาถั่วแระเชิญยิ้ม สวัสดีครับคุณอาครับ ต่อไปครับต้อนรับพี่นกวนิดา ตามมาติดๆครับสาวสวยสุดเซ็กซี่ครับพี่แพทณปภา ไม่รู้เอาไส้ไปแอบไว้ที่ไหนนะครับ เอลยี่สิบสาม และปิดท้ายครับ พี่รัศมีแข อ่านี่นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ดึงนะมันตึงเองใช่ไหมพี่ นี่คือเหล่านักแสดงสมทบนะครับบอกเลยว่าทั่วฟ้าเมืองไทยจริงๆนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับเรายังมีอีกสามท่านที่เรียกว่าเป็นนักแสดงนำเลยนะครับนำมาเลยครับท่านแรกครับต้อนรับพี่เท่งเถิดเทิง อ่าท่าเดียวกับพี่แขเลย เอ้ยนี่นี่โอเคโอเคไม่ซ้ำพี่นี่ไม่ซ้ำ ต่อมาครับพระเอกของเรื่องครับเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับพี่อนันดาเอเวอริงแฮม นี่ ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน ท้ายท้ายสุดครับเสียงกรี๊ดต้องดังกึกก้องครับพี่อ้ำพัชราภา คุยกันนะครับทยอยมาได้เลยนะครับมีที่นั่งสำหรับทุกท่านแล้วนะครับ เลยเป็นทิดน้อยไงเดี๋ยวไปหาคำตอบในโรงภาพยนตร์
ครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตคุยกับพี่อ้ำพัชราภาก่อนนะครับพวกเราตื่นเต้นกันมากพี่อ้ำกลับมาในโรงภาพยนตร์ในรอบแปดปีทำไมถึงรับเล่นเรื่องทิดน้อยครับ
เอาจริงๆใช่ไหม <laughs> อยากเล่นกับพี่เท่งอยู่แล้วค่ะ
โอ้ชื่นใจชื่น
ชอบ ชื่นชอบเขามานานแล้ว
ครับ
เขาน่ารัก
เรื่อง เรื่องจริงป่ะที่พี่เท่งบอกว่าอ่านบทสองหน้าแล้วขำแล้วเล่นเลย
จริง
ใช่
จริงค่ะ
อ๋อชื่นชอบพี่เท่งเป็นการส่วนตัว
ใช่ค่ะ
และอ่านบทแล้วเป็นไงบ้างครับพี่อ้ำครับ
คืออ่านบทตอนแรกก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันก็เหมือนแบบ ทั่วไปอ่ะหน้าแรกนะพอหน้าสองปุ๊บอ้ำปิดบทเลย
อืม
เออไม่อ่านแล้วไม่เห็นสนุกเลยอ๋อล้อเล่นล้อเล่น
เอ้า ชอบแล้วชอบแล้ว
มากสนุกมาก
ชอบแล้วอ่าก็คือรับเล่นเลย
ใช่ค่ะ
นะครับนี่ก็คือพี่อ้ำนะมาเล่นทิดน้อยของเราในรอบแปดปีส่วนพี่อนันดาพวกเราก็ตื่นเต้นเช่นกันเราเห็นพี่อนันดาบ่อยในโรงภาพยนตร์แต่ไม่ค่อยเห็นเล่น comedy นี่เป็นเรื่องแรกไหมพี่
ครั้งแรกเลยฮะ
ครับ
ที่ที่แนวนี้ครั้งแรก
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างต้องมาเล่น comedy ต้องมาเจอพี่เท่งครับ
เอ่อเครียดฮะ
อ่ามันหนังตลกทำไมพี่เครียด
ไม่เคยเล่นไงคือมันแบบ คือเราก็อยากเล่นใช่ไหมเราอยากเราอยากเล่นหนังแนวนี้อยู่แล้วแล้วส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยมีคนนึกถึงผมอะฮะคือเขาจะเห็นผมอยู่ในแบบหนังดราม่าหนังแอคชั่นซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ย
ครับ อืม เครียดหน่อย
ก็เลยไม่ค่อยมีคนเสนองานอย่างนี้มาให้ผม
ครับ
พอพอหนังเรื่องนี้มาได้จริงๆอ่ะลึกๆเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้บอกพี่เท่ง แต่ผมรับไว้แล้ว ผมรู้ว่าเป็นหนังตลกโอ้ยกูต้องเล่นให้ได้เว้ย
ชอบไว้ในใจแล้วแต่ยังไม่บอกเขา
แล้วไปไปเจอพี่เท่งผมว่าแอปแบบแอปขรึมอะแบบเออไหนเรื่องมันเป็นไงพี่
อ่า
ว่ามาดิอะไรเงี้ย
อ่า
เล่นดีไหมอะไรเงี้ยจริงๆในใจคือแบบโอ้ยกูอยากเล่นมาก
อ่า
แต่คือมันมันมันเกรงอะ
ครับ
ผมกลัวแบบ แบบ ผมปกติชีวิตชีวิต ประจำวันก็เล่นมุกแป๊กอยู่แล้วไงก็เลยแบบก็เลยกลัวว่าจะไม่ตลกแค่นั้น
แล้วถึงเวลาจริงเป็นยังไงบ้างทำงานกับพี่เท่ง
คือผม
เครียดไหมหรือตลก
ผมฝากทุกอย่างไว้กับพระเอกครับคือ คือจริงๆกับพี่เท่งเขาทำให้ผมสบายใจเขาบอกว่าเอ้ยจอยไม่ต้องห่วงก็เดี๋ยวเรื่องตลกอ่ะพี่รับผิดชอบเองไม่ต้องห่วงจอยแสดงไปเลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไงถ้ามีอะไรเดี๋ยวพี่จะช่วย
แสดงว่าก็พี่เท่งทำให้เราผ่อนคลาย นะครับ
อ้าวเฮ้ย
ตกใจอ่ะปรบมือต้อนรับ
โอ้โหได้พระเอกตัวจริงครับพระเอกตัวจริง
โอ้โหตายมาตะโกนโหวกเวกเราก็ตกใจนึกว่าใคร
เฮ้ย คนนี้เขาคิวทองมากเลยนะ
โรงภาพยนตร์ ยี่สิบห้ามกราคมนี้